สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะสำหรับ อี พี นี้ครับนะเป็นพระผงหลวงปู่มหาศิลานะวัดพระธาตุพนมครับบอกเลยว่ารุ่นนี้ฮะเสกแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยพี่นะมารวมมานี่ วันที่แปดเดือนแปดที่ผ่านมาครับพี่เนี่ยแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะครับวันนี้มีพิมพ์เจ้าสัวและก็พิมพ์ปิดตานะฮะและที่ได้รับความนิยมนะฮะคือด้านหลังนี้พี่นี่คือยันเนี่ยยันตรงนี้หน้ากล่องนี้นะและยันด้านหลังพระทั้งสองพิมพ์เนี่ยฮะคือเป็นหลวงปู่มหาศิลานะฮะได้เมตตาเขียนยันให้พี่นะฮะเลยผมบอกเลยว่าสุดแน่นอนนะฮะถ้าพี่ชอบถูกใจรายการไหนนะฮะสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้ผมมีมาให้ประมาณสิบ สิบกว่าองค์พี่นะฮะลองเลือกดูนะฮะชอบองค์ไหนก็สามารถปิดได้เลยนะครับทักมาได้นะครับที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรนะครับเป็นหมายเลขเดียวกันพี่นะครับสำหรับวันนี้พี่นะก็ฝากขอบคุณด้วยพี่ฟ้าที่กดติดตามนะครับเดี๋ยวเรามาลุยในรายการที่หนึ่งกันเลยนะฮะ รายการที่หนึ่งนะครับมาเป็น พิมพ์เจ้าสัวนะครับพิมพ์แรกนะครับเป็นเนื้อคำข้าวสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์ครับพี่นี่ฮะพี่ดูมวลสารโอ้โห มวลสารอย่างเยอะครับพี่นะครับมวลสารคำข้าวนะครับผมเคยมีรูปนะผมเคยเปิดรูปไปให้พี่ๆดู อี พี หนึ่งแหละที่หลวงปู่แต่ละองค์นะฮะเสกเสกข้าว นะครับ รายการนี้ได้ค้นเบอร์ห้าเจ็ดหนึ่งสองครับนี่ฮะห้าเจ็ดหนึ่งสองนะครับเนื้อคำข้าวพี่สามร้อยห้าสิบบาท นะครับนั้นพิมพ์เจ้าสัวนะครับเหนือดวงครับ ต่อมาองค์ที่สองครับเป็นเนื้อคำข้าวเหมือนกันนะพี่นะลองดูนะลองพี่ๆลองดูนะฮะชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนพี่ลองเลือกชมกันนะฮะมาดูเลขโค้ดเบอร์องค์ที่สองครับนะหกสี่สี่สองครับนะองค์ที่สองเลขโค้ดเบอร์หกสี่สี่สองครับองค์ที่สองนะครับ ต่อมาองค์ที่สามครับพี่นี่นะลองดูนะพี่ชอบองค์ไหนอันนี้คือเนื้อคำข้าวนี่คือมวลสารกันเลยพี่นี่นะฮะเดี๋ยวผมเจาะกล้องเจาะให้ดูนี่ครับเห็นไหมพี่ มวลสารทั้งนั้นเลยครับนะความสวยพี่เนี่ยคลาสสิกจริงใครชอบส่องนะพี่ลองดูได้เลย นี่ฮะองค์นี้เลขโค้ดเบอร์ห้าเก้าหนึ่งเก้านี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่สามนะครับนะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ครับนะฮะเนื้อแร่กายสิทธิ์โอ้โหรุ่นนี้ก็มวลสารเยอะนะ นะพี่จ๋านี่ฮะ โอ้โห เนื้อแร่กายสิทธิ์นะเป็นเนื้อที่ ค่อนข้างนิยมเลยนะครับอีกหนึ่งองค์ นี่พี่ โอ้โหนะถ้าซูมนะถ้าพี่ๆชอบส่องพระนะครับผมบอกเลยโหมีมนต์เสน่ห์มาก เลขค้นเบอร์สองเก้าเก้าหกนะครับองค์ที่สี่นะครับสามร้อยห้าสิบบาทสามองค์ หนึ่งพันบาทมีของแถมนาย นะครับสามองค์หนึ่งบาทมีของแถมครับต่อไปเป็นเนื้อยอดฮิตและยอดนิยมอีกหนึ่งและรุ่นครับอีกหนึ่งเนื้อเนื้อจินดามณีครับ มาชมกันพี่ นี่เนื้อจินดามณีครับ โอ้โห เลข code number ครับห้าแปดห้าเจ็ดนะฮะ ห้าแปดห้าเจ็ดนะพี่รายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกครับจินดามณีเหมือนกันพี่ นะฮะรายการที่หกครับเลข code number ครับ หกห้าเก้าสอง นะฮะหกห้าเก้าสองครับในรายการนี้รายการที่หกครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับเนื้อใบลานนี่ฮะรายการที่เจ็ดเนื้อใบลานครับเลข code number หนึ่งหนึ่งสี่ นะฮะเนื้อใบลานครับเลข code number หนึ่งหนึ่งสี่ครับโอ้โหด้านหลังคมกริบเลยนะครับรายการที่เจ็ด ต่อมารายการที่แปดครับนี่ใบลานเหมือนกันพี่โอ้โหด้านหลังคมเนี่ย นะคมกริบเลยพี่นี่ โอ้โหยิบยับยิบยับเลยฮะ เลข code number อะองค์ที่แปดเนี่ยมาดูหน่อยพี่เลข code number พี่สามห้าเอ้ยเป็นไงนะ สามสองห้าสี่อ่าสามสองห้าสี่พี่ นะครับโอ้โหสวยๆยิบยับยิบยับเลยนะครับรายการที่แปดนะครับองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามลุ้น ในสามองค์หนึ่งพันบาทนะฮะแล้วก็มีของแถมให้ด้วยนะแจ๋วไหมพี่นะ ต่อมาครับเป็นเนื้อเกสรนะฮะเนื้อเกสรย้ำเลยนะว่าชุดนี้ผมไม่มีเลยนะผมหมดแล้ว พระหายากแล้วพี่แพงแล้ว นะครับหมดแล้วผมหมดเลยพี่นะ นี่ฮะเลข code number หนึ่งสามแปดหนึ่งครับนี้เอามาอัปเดตให้นี่หูย ด้านหลังมวลสารพี่แน่นๆเลยนะครับ นี่ฮะสามร้อยห้าสิบบาทพี่นี่ฮะ มาถูกใจมามาต่อนะพี่นะฮะ นะต่อมามาเป็นพระเป็นพระปิดตาจัมโบ้บ้างนะครับมาเป็นพระปิดตาจัมโบ้บ้างนะครับราคาไม่ต่างกันมากพี่นะฮะ มาครับมาเป็นพิมพ์นี้ เป็นเนื้อว่านภูเขาควายครับสีผิวเขียวนะครับเห็นก็ว่านอยู่ประเทศลาวนะพี่นะอยู่ประเทศลาวนะมวลสารเนี่ยนะฮะ นี่ฮะมาดูเลข code number พี่สามแปดหนึ่งนะครับโอ้โห พี่อยู่ด้านหลังมวลสารนี่นี่ นะโอ้โห มวลสารสุดจริงครับ นี่ฮะองค์นี้สี่ร้อยนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับจัมโบ้นะครับนะจัมโบ้สี่ร้อย เอาไปพี่ อี พี นี้ผมให้สี่ร้อยแล้วกันนะพิเศษให้ ต่อมาครับเป็นพิมพ์กลาง นี่พิมพ์กลาง โอ้โห พิมพ์กลาง ที่ดูนิ้วมือนี่ นะพิมพ์กลาง พิมพ์กลางเอาองค์ละสามห้าพอพี่นะลดให้ อี พี นี้ สามร้อยห้าสิบบาท เลขคนเบอร์สี่เก้าเลยครับสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับ รายการนี้รายการที่สิบสามเฮ้ยไม่ใช่รายการที่สิบเอ็ด ต่อมาครับเป็นพิมพ์เล็กนะฮะรุ่นนี้จะมีมีสามพิมพ์นะพิมพ์กลางพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะฮะเลขคนเบอร์แปดห้าสี่นะครับแปดห้าสี่นี่สามร้อยบาทนะครับมวลสารแน่นๆนะครับก็พิมพ์นี้เขาจะเรียกว่าพิมพ์จัมโบ้ พิมพ์กลางเขาเรียกพิมพ์ปลดหนี้พิมพ์เล็กเขาเรียกพิมพ์มหาเสน่ห์นี่ครับได้สามพิมพ์นะครับแต่รุ่นเดียวกันด้านหลังเหมือนกันนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อใบลานจัมโบ้หน้ากากสีทอง นะครับ มาดูเลข code number นะครับเลข code number พี่หนึ่งสองห้าหนึ่งสองแปด หนึ่งสองแปดนะครับ เลข code number หนึ่งสองแปดรายการนี้แบ่งพี่น้องนะครับที่องค์ละ จัมโบ้หน้าสีทองนี้องค์ละ ใช่พี่นะ หกร้อยไอ้ห้าร้อยบาท นะองค์ละไอ้องค์หกไอ้หกร้อยหกร้อยโทษทีพี่หกร้อยบาท นะฮะ หกร้อยบาทนะครับ หน้าทอง ต่อมาองค์สีองค์ที่สิบสี่องค์นี้ห้าร้อยบาทครับปลดหนี้พิมพ์นี้ห้าร้อยบาท นะเหมือนเพิ่มมาแค่ร้อยเดียวพี่นะครับพิมพ์หน้ากาก เลขคนเบอร์สองเก้าสามอันนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการตะกรุดกันบ้างพี่ รายการที่สิบห้า เป็นเนื้อว่านภูเขาเขียวภูเขาควายครับนะพิมพ์สีเขียวเลขคนเบอร์สามหนึ่งตะกรุดเงินสองดอก องค์นี้เจ็ดร้อยบาท นี่เจ็ดร้อยบาทงานคลาสสิกนะเจ็ดร้อยบาท ต่อมาครับองค์สุดท้ายครับ องค์สุดท้ายพี่นะฮะ องค์ที่สิบหกนะครับ เมื่อกี้สิบห้าใช่ไหมพี่สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าที่สิบหก สิบหกนะพิมพ์ปลดหนี้นะเลขคนเบอร์เก้าศูนย์ตะกรุดเงินสองดอกนะฮะพิมพ์นี้ก็เจ็ดร้อยพี่ลองเลือกดูนะครับเท่ากันทุนมาเท่ากันนะครับโอ้วันนี้ก็มีมาแบ่งปันพี่น้องนะสิบหกรายการชอบถูกใจรายการไหนก็ปิดเข้ามาได้พี่นะยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณด้วยพี่อุดหนุนนะนะจะส่งฟรีไม่เก็บเงินปลายทางนะครับนะขอบคุณมากพี่ทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ